คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็ อรุณสวัสดิ์นะ วันนี้เป็นเช้าของการเดินทางวันที่ นี่อยากจะคุยด้วยนะวันนี้เป็นเช้าของการเดินทางวันที่227นะฮะบอลก็อยู่ที่ปั๊มของคุณพี่ไพวันนะฮะ กับ อาหารมื้อเช้านะฮะ ที่คุณแม่ คำเอ้ยนะฮะทำมาให้นะ ที่เหลือจากเมื่อวานเนี่ยนะข้าวเหนียวแล้วก็ น้ำพริกนะแล้วก็เอาปลากระป๋องมาเสริมนะครับ แล้วก็ มีแลคตาซอยที่พระบอยให้มาด้วยนะ ที่วัดที่เมืองรอง แล้วก็ไอ้เจ้าดุกดิกนะหมาโกลเด้นรีทรีเวอร์สาย active นะ ทานก่อนแล้วกันนะคุยเยอะเดี๋ยวหมามันจะคุยด้วยเสียงดังหนวกหู <laughs> นะ โอเคฮะตอนนี้ก็ 9:30 นะฮะ เก็บเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็แดดกำลังดีนะฮะได้เลิกในการออกเดินทางต่อนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเราก็ต้องมากราบลาผู้มีพระคุณของเราก่อนนะไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานแกก็ยุ่งๆนะผมก็เลยไม่ได้มาถ่ายภาพนะเพราะว่าน้ำมันเขาเอามาลงพอดีนะพี่ไพวันอยู่บ่ อยู่นะเอาไปข้างนอกนะ ฝากขอบใจพี่ไพวันด้วยนะ โอเคฮะแต่เจ้าตัวไม่อยู่นะเราก็ฝากขอบคุณไว้แล้วกันนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเดินทางต่อแล้วกันฮะ เนี่ยคนลาวมีน้ำใจมากให้ตังค์ก็ไม่เอานะบอกให้กางฟรีได้เลยฮะจะจดจำพี่เขาไว้อีกหนึ่งคนนะผู้ช่วยเหลือแต่น่าเสียดายไม่ได้บันทึกภาพร่วมกัน โอเคฮะไป เดินทางกันต่อฮะเป้าหมายเราเหลืออีก100 กิโลนะด่านห้วยทรายนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีที่ด่านนะว่าจะเอายังไงต่อ ไปละไปละโอ้ไปละลูกไปละไปละไปละโอ้ไปละไปนะไปนะไปนะ ไปนะเออไปนะ ไปนะลูกไปนะดุกดิก ไปนะ bye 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 นะ ไปละ ลาเจ้าถิ่น อยู่กันมาคืนนึงเป่าทั้งคืนนะจะเล่น โอเค bye bye โอเคลุย ด่านห้วยทราย100 กิโลเมตร เราจะไปต่อวีซ่ากัน ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงห้วยทรายแล้วนะเหลืออีกประมาณ40กิโลเมตรนะฮะน่าจะไปถึงประมาณสัก บ่ายโมงนะฮะ ก็เอาเป็นว่าขอพักก่อนแล้วกันนะครับอากาศมันร้อนนะ <laughs> พอดีเจอทุ่งนานะเขียวขจีแล้วก็มีเขียงนาอยู่แถวนี้ฮะ ก็เอาเป็นว่านอนเล่นอีกสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อนะ โอเคฮะแวะมารายงาน โอเคฮะตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะฮะ นอนเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงนึงน่าจะได้นะครับหลับไปงีบนึง อากาศเย็นสบายดีมากนะฮะมีลมพัดโกรกมาหน่อยๆนะครับ ก็เลยนอนเพลินไปนิดนึง แต่ว่า ถึงเวลาที่เราต้องออกเดินทางต่อแล้วนะ จะได้แบบไม่ถึงเย็นมากนะเพราะว่าจริงๆด่านมันก็อยู่ใกล้ๆนะไม่ไกลเท่าไหร่นะ นี่นะ เดินทางคนเดียวนะ <laughs> แล้วดันจะแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่นะฮะมันก็จะลำบากลำบนหน่อยๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เรียลลิตี้ดีฮะ <laughs> โอเคไป เดินทางกันต่อ เอาไอเว็บ จอดตากแดดอยู่ชั่วโมงนึงมันบ่นแย่แล้ว สดชื่นมากนะฮะทุ่งนานะครับซื้อที่นาแล้วก็สร้างกระต๊อบเป็นบ้านนะ <laughs> นะฮะไม่ต้องอะไรมากนะเอาแค่พออยู่พอหลับพอนอนพอได้กินพอมีที่ทำกับข้าวนะ แค่นี้ก็ได้แล้วชีวิตเรียบง่ายนะไม่ต้องอะไรมากนะ โอเคฮะไปเดินทางกันต่อ ครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะห้วยทรายนะฮะแต่ยังไม่ถึงใจกลางเมืองนะฮะต้องเข้าไปอีกหน่อย พอดีเนี่ยฮะ มาเจอกับน่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะเดี๋ยวเข้าไปไหว้สักการะสักนิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยขับเข้าเมืองไปต่อ ครับก็โอเคฮะหลังจากที่เราไปดูศาลหลักเมืองแล้วนะฮะบอลก็ขับรถเข้ามาในตัวเมืองห้วยทรายนะซึ่งเราพบว่าที่เมืองนี้นะฮะจะอยู่คนละทางกับด่านนะด่านมันไปอีกทางหนึ่งซึ่ง ทางที่เราจะไปต่อนะมันก็จะไปทางด่านนะแต่ว่าไหนๆเราผ่านเมืองห้วยทรายแล้วนะซึ่งเป็นน่าจะเป็นเมืองหลักของแขวงบ่อแก้วนะเราก็เลยแวะมาเที่ยวสักคืนหนึ่งก่อนเพราะว่าวีซ่าเราจะหมดพรุ่งนี้นะครับดังนั้นก็เลยเป็นภารกิจที่ หาที่นอนกันต่อนะฮะเราพบว่าวัดในห้วยทรายมีอยู่ทั้งหมด4แห่งนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองหาที่นอนดูนะฮะว่าวันนี้เราจะได้ที่นอนหรือเปล่านะฮะจากวัดทั้งหมด4แห่งนะครับแต่ว่าถ้าหากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปที่ด่านนะเราสแตมป์ตาวันนี้เลยแล้วก็เราก็เดินทางกันต่อนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นก็ในระหว่างที่เราหาวัดเราก็ถ่ายรูปบรรยากาศเก็บภาพของห้วยทรายไปด้วยนะเผื่อว่าวันนี้เราต้องจากเมืองนี้ไปโดยไม่ได้ค้างนะฮะเราก็จะได้มีภาพบรรยากาศของเมืองนี้ไปฝากให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะฮะโอเคฮะภารกิจเริ่มต้นนะฮะสำหรับวัดแห่งแรกตัวนี้เราโดนปฏิเสธนะฮะตั้งหนึ่งนะฮะไม่มีปัญหาเราเข้าใจนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีก3วัดนะว่าจะได้หรือเปล่าฮะตามมาเลยครับไปลุ้นด้วยกันฮะ เดี๋ยวเรา ปิดกล้องก่อนนะเพื่อมารยาทในการพูดคุยนะฮะเราไม่ควรเอากล้องไปจ่อหน้าใคร นะฮะ โอเคฮะก็สำหรับ วัดที่สองนะฮะ หลวงพ่อท่าน เพิ่งจำวัดนะฮะเราก็ ไม่อยากจะรบกวนนะเพราะว่าห้องท่านปิดนะเราก็เลยว่า ไม่รบกวนท่านดีกว่านะเพราะว่าเราพยายามที่จะเดินทางแบบนอบน้อมนะไม่รบกวนใครแต่ว่าวัดแห่งนี้ก็สวยดีนะตั้งอยู่บนเนินสูงนะฮะอันนี้ตัวศาลาวัดแล้วก็จะมี เจดีย์ทองคำนะฮะเจดีย์ก็ทาสีเหลืองนะ <laughs> สวยดีแล้วก็ที่สำคัญอยู่ติดแม่น้ำโขงนะแต่ว่าฝั่งนั้นมันต้นไม้เยอะมันก็เลยถ่ายไม่ได้นะโอเคฮะเราไปกันอีก2แห่งนะครับ ไปที่อื่นต่อฮะเหลืออีก2แห่ง โอเคฮะวันนี้วันที่3นะฮะก็ไม่สะดวกเหมือนกันนะคือเข้าใจนะมันเป็นในเมืองมันเป็นปกติอยู่แล้วธรรมดานะฮะแต่ว่าที่อยากจะบอกก็คือ อุโบสถสวยดีนะฮะเป็นอุโบสถที่แบบหลังเก่าหน่อยนะฮะแล้วก็ วัดตรงนี้อยู่บนเนินเขานะฮะมีเจดีย์ข้างหลังนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันฮะ ถ้าหากกลางคืนนี่ผมว่าน่าจะมีทางช้างเผือกที่แบบสวยนะอาจจะถ่ายแบบได้บรรยากาศที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะ นี่ฮะ คือเจดีย์ก็เป็นเจดีย์ที่ธรรมดานะแต่มันดูขลังดีนะฮะ ก็ดูแบบเป็นเจดีย์ทรงเก่านะฮะ นี่น่าจะสร้างมาเป็นหลักร้อยปีแล้วนะเท่าที่ดูนะฮะ ก็โอเคฮะเดี๋ยวไปดูที่อุโบสถต่อนะฮะ ครับก็ เนี่ยด้านในอุโบสถนะฮะ ก็เป็นภารกิจที่เที่ยวไปด้วยหาที่นอนไปด้วยนะก็เพลินดีเหมือนกันนะฮะวัดใน เมืองห้วยทรายก็จะมีเยอะหน่อยนะเนี่ยฮะด้านหน้าก็จะแบบเก่าๆนิดนึงนะฮะดูแล้วมันขลังดีนะครับ คือผมว่าไม่ต้องทาสีใหม่ก็ดีนะทาสีใหม่มันก็จะแบบไม่ค่อยเนียนนะฮะ อุ้ย นี่ฮะก็โอเคฮะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อนะเพราะว่าน่าจะยังมีอีก 2-3 วัดนะ หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคฮะ ไป เดี๋ยวจะช้าไปนะฮะเดี๋ยวไม่ทันการเผื่อจะต้องเดินทางต่อ
นอน
อะไรนะครับ
อยู่เฮือนเฮาก็ได้
ฮะ
มานอนอยู่เฮือนเฮาก็ได้
เดี๋ยวตามอ้ายไปเลยนะ
ใกล้เติบนั่งเลยซ้อนกันไปได้
อ๋อซ้อนได้นะอ๋อไกล ครับไปมานะนี่ ไอ้ป้อมนะหลังจากที่ผมออกจากวัดนะเขาบอกเขาอยู่คนเดียวนะเขาก็ชวนเราไปนอนที่บ้านนะเราก็ใจง่ายนะใครชวนเราเราไปหมดนะ <laughs> เราจะได้แบบสำรวจห้วยทรายต่ออีกหนึ่งคืนนะจะได้ดูบรรยากาศที่นี่เพิ่มเติมนะโอเคฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเซ็ตของลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาไปที่บ้านไอ้ป้อมนะแล้วเดี๋ยวว่ากันไปทำความรู้จักกับคนใจดีคนนี้อีกคนหนึ่งนะฮะโอเคฮะ นี่นะตอนนี้เราก็ อยู่ที่บ้านไอ้ป้อมแล้วนะฮะไอ้ป้อมก็นอนที่นี่แหละฮะก็เป็น บ้านหลังน้อยๆนะฮะที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะคือดูก็รู้นะไม่ใช่แบบคนที่มีฐานะร่ำรวยอะไรนะแต่ว่าเนี่ยฮะคือคนปกติยิ่งมีน้อยนะน้ำใจเนี่ยยิ่งมากนะยิ่งกว้างนะ <laughs> เนี่ยฮะคือโอ้ขอบคุณมากได้ขอบคุณหลายๆเนี่ยฮะคือแบบ คือถ้าหากเราหาแบบนี้นะจากคนรวยนะหายากมากนะเรามีนะแต่มีน้อยนะบอกค่อยเจอนะแต่ว่าเนี่ยฮะ คือ กลายเป็นว่าคืนนี้ก็ได้ที่นอนแล้วนะ <laughs> โชคดีนะเดี๋ยวไอ้ป้อมก็จะพาเราไปเที่ยวเมืองเวียงเมือง ห้วยทรายด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไร ให้ดูบ้างนะแต่ว่าตอนนี้ก็ สักพักก็เดี๋ยวไปหาข้าวเย็นกินเดี๋ยวเลี้ยงอ้ายเขาสักมื้อนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจกับเรานะเรามีเงินแต่เรามีเงินไม่เยอะดังนั้นทุกบาททุกสตางค์เราต้องใช้อย่างรู้คุณค่านะ
ฝากรถไปเด้อ ฝากอะไรบ่วิ่งมา
อ๋อฝากรถไว้นี่ได้
บ่
นะ
เอาขี่ไปเลยให้เอาขับไปบ่
อ๋อ ได้ได้ได้
อันนี้ไว้นี่เนาะ
ได้ โอเคฮะก็ เดี๋ยวไอ้เขาจะพาเราไปเที่ยวนะเราก็ ตามเขาไปนะ เป็นคนใจง่ายนะ <laughs> ถ้าผู้หญิงนี่อย่านะแบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้อันตรายนะ <laughs> โชคดีนะที่เกิดมาเป็นผู้ชาย โอเคฮะไปเที่ยวห้วยทรายกันว่ามีอะไรให้ชมบ้างนะโดย ไกด์ป้อมนะ ไปเลย ปุ๊บ โอเค ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเด้อ โอเค <laughs> ได้ได้ ได้หมดแล้วแล้วแต่ไอ้จะพาไปไหน เนี่ย
สไตล์ไทยแบบ
มาอยู่ก็มาอยู่หน้ากล้องด้วยมาอยู่หน้ากล้อง <laughs> นี่นะฮะไอ้ป้อมเขาพาเรามาดูตลาดจีนนะซึ่งบอกว่านี่ตลาดนี่มีแต่ของจีนน่ะ
จีนนั่นแหละ
คนจีนเป็นเจ้าของอ่ะ
จีนเป็นเจ้าของ
อ๋อคนจีนเป็นเจ้าของนะแต่ว่าจ้างนี่คนลาวมาขายนะ
นั่นแหละ
ฮะ นี่ก็เป็นเหมือนกับตลาดทั่วไปนะเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะก็คงคล้ายๆตลาดบ้านเราอ่ะนะเหมือนจตุจักรย่อส่วนนะ คือแบบเป็นตลาดกลางของห้วยทรายนะมีของขายเยอะมากนะเนี่ยทั้งกระเป๋าอุปกรณ์ทำสวนนะฮะเครื่องจักรอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งคนจีนจะเป็นเจ้าของเนี่ยรถป้ายทะเบียนจีน นะฮะ คันนั้นก็รถจีนนะป้ายทะเบียนจีน คนจีนเยอะมากนะไอ้เขาบอกนะ ประมาณนี้
มีตัวพึ่งให้ไล่กว่านี้
โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละฮะคร่าวๆ ไปกันต่อ
ไปทางเรือ
ไอ้ป้อมพามาชมด่านนะด้านหลังเราที่เห็นนี่ก็คือ ด่านชายแดนมิตรภาพนะไทยลาวนะครับฝั่ง ห้วยทรายนะ เชียงของนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดของเชียงรายนะ ก็โอเคครับวันนี้เรายังไม่สแตมป์นะเดี๋ยวเราค่อยมาสแตมป์พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เห็นไอ้ก็บอกว่าเนี่ยมันจะมีทางเลียบไปทางนี้ฮะก็คือทางที่เราดูในแผนที่นะเลียบลำน้ำโขงไปชัยบุรีนะเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันนะเส้นทางนั้นในวันพรุ่งนี้นะ โอเคฮะ ตอนนี้เป็นรายการไอ้ป้อมพาเที่ยวนะบอลพาเที่ยวขอเป็นบอลซ้อนท้ายนะครับ วิจากคาสิโนเลย
ไปแม่
โอเคไปแล้วเด้อ
เอา
โอเคก็
แรกค่อยมาดิ
ครับก็หลังจากที่ขับรถตามไอ้ป้อมไปนะนั่งซ้อนท้ายเป็น ให้ไอ้ป้อมเป็นพลขับนะตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วนะครับก็มีร้านโกเด้งนะร้านก๋วยเตี๋ยวไทยนะก็เลยแบบ ฝั่งไทยอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆนะแต่เราไม่กลับบ้านนะดังนั้นเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวไทยแล้วกันนะ ก็สั่งไปเต็มที่ผมเอาเส้นหลายๆด้วยเนี่ยพิเศษเพิ่มเส้นเลยนะ ก็โอเคฮะเดี๋ยวเลี้ยงไอ้ป้อมสักมื้อนะถือว่าตอบแทนนะที่เขาจะให้เราพักที่บ้านนะแต่ว่าคือพอดีแบบ โทรศัพท์มันมีปัญหานิดหน่อยนะแล้วบ้านไอ้ป้อมมันก็ชาร์จไม่มีไฟฟ้านะให้ชาร์จนะก็เลย เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคืนนี้เดี๋ยวเราไปนอนเรือนพักแล้วกันนะจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ด้วยนะเพราะว่าทางพรุ่งนี้ต่อไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่ามันน่าจะต้องเป็นทางที่แบบไม่ใช่ทางหลักแล้วนะฮะ ดังนั้นก็เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ ไปที่พักกันฮะโอเคแล้วเดี๋ยวว่ากัน ครับก็ มาดูพระอาทิตย์ตกริมโขงนะฮะ บ้านเราอยู่ฝั่งทางโน้นนะฮะ แต่เรายังกลับบ้านไม่ได้นะภารกิจยังไม่จบนะ แล้ววันนี้มีเรื่องมันๆสนุกๆด้วยนะ เดี๋ยวไปเมาส์ให้ฟังนะเดี๋ยวขอไปหาที่พักก่อนนะอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันนะขอชมพระอาทิตย์ตกก่อนนะ ครับก็ ตอนนี้เป็นที่พักของบอลนะฮะก็ เป็นโฮสเทลนะฮะ เรามานอนโฮสเทลกันคืนแรกนะของการมาเที่ยวประเทศลาวนะฮะหลังจากที่เราครบ1เดือนนะฮะซึ่ง 230 บาทนะฮะซึ่งพอๆกับที่พักที่แบบในโรงแรมห้องเดี่ยวนะที่ต่างจังหวัดที่เราผ่านกันมานะแต่ก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่านี่คือเมืองท่องเที่ยวนะแล้วก็อยู่ศูนย์กลางนะครับใจกลางเมืองแหล่งท่องเที่ยวนะดังนั้นก็พวกราคานี่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เนี่ยฮะ ชื่อที่พักว่า Gateway Hostel นะฮะที่นี่เท่าที่เช็คดูนะมีโฮสเทลอยู่2แห่งนะก็คือที่นี่นะซึ่งได้คะแนนรีวิวเยอะแล้วแต่ว่าราคาแต่ละที่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะมีทัวร์ด้วยมีห้องเดี่ยวด้วยนะมีน้ำฟรีให้กินนะมีน้ำร้อนด้วยนะฮะ นี่ด้านหน้าที่พักก็ประมาณนี้นะฮะ คืออยู่ใจกลางเมืองอ่ะ นี่ฮะ แต่ว่า บอกเลยว่าวันนี้ไม่มีอารมณ์จะไปเที่ยวไหนแล้ว <laughs> คือ เรื่องของเรื่องก็คือแล้วสุดท้ายก็ทำให้เราต้องมาเปิดห้องนอนเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะเราก็ไม่สะดวกที่จะไปหาที่อื่นนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะดื่มด่ำกับโฮสเทลที่นี่นะเพราะว่ามีแอร์ด้วยห้องนอนก็สบายเราก็จะได้พักผ่อนนะชาร์จแบตคืนนี้แบบ ไม่ไหวแล้วเนี่ยฟังดูผมบอกแบบเหนื่อยมากนะฮะไม่มีอารมณ์ที่จะไปถ่ายรูปถ่ายตลาดหรืออะไรเงี้ยฮะก็เก็บภาพบรรยากาศให้ดูเอาคร่าวๆแล้วนะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะมองเห็นฝั่งไทยก็พอให้ได้หายคิดถึงนะประเทศไทยเราไม่ได้กลับมาหลายเดือนแล้วนะฮะครึ่งปีกว่าแล้ว โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปเก็บแล้วก็คืนนี้พักผ่อนนะพรุ่งนี้เราไปที่ด่านชายแดนไปต่อวีซ่ากันแล้วก็ ลุยกันต่อฮะชีวิตยังต้องไปผจญภัยกันที่ลาวอีกนานโอเคฮะ